เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเครื่อง AutoLensMeter รุ่น D เก้าร้อย นะครับ และการใช้งานนะครับ สวิตช์เปิดเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับให้ทำการเปิดสวิตช์เครื่องด้านหลัง จากนั้นดึงจุกที่ครอบตัวเช็คเลนส์ออกนะครับ โอเคครับ จากนั้นเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับ จะมีการตั้งค่า step ไว้ที่ลบยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวนำเลนส์วางทดสอบ ครับ วางไปก็จะได้ค่ากำลังเลนส์ขึ้นมาโชว์เลยนะครับ นี่ครับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากนั้นเรา ตั้ง center ก็จะหา center ได้ จากนั้นการตั้ง center ให้เราขยับให้หา center ของเลนส์ให้ได้จุด marking จนมีเสียงเครื่องร้องติด อย่างนี้ก็คือได้ตำแหน่งตั้ง center ตรงกลาง เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำเลนส์ออกได้ และการเคลียร์วัดค่าสายตาวัดเลนส์ใหม่ไปให้กด ตรงปุ่ม นี้นะครับ เคลียร์ตรงนี้ ครับ แล้วก็เช็คเลนส์ต่อไปได้ ส่วนตัวนี้เป็นการเช็คเลนส์สองชั้นนะครับ หรือว่าเลนส์ Progressive Lens ให้กดที่โหมดนี้นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนโหมดมาเป็นเลนส์สองชั้น หรือว่า Progressive Lens แล้วนะครับ เราจะนำเลนส์สองชั้นมาทดสอบนะครับ ครับ ให้เอาด้านเลนส์มองด้านบน เสร็จแล้วก็เลื่อนไปเป็นค่าด้านล่างนะครับ เป็นค่าอ่าน เครื่องก็จะโชว์ ค่าออกมาเนี่ยครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ at หนึ่งร้อย นะครับ ใช้งานง่ายครับ โอเค